Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough.
Started bringing up the past, how the things you love don't last, even though this isn't fair for both of us.
Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you are.
ชุดราตรีมันจะแบนดีกว่า
Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, I risk to be close to you, close to you. Close to
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
Close to you.
มิสแกรนด์ชุมพร
Ooh, these
มิสแกรนด์เชียงราย
Now this might be but I piece us back together slowly.
มิสแกรนด์นครพนม
Ooh,
มิสแกรนด์นครราชสีมา
เต้นอีกเต้นอีกแม่อยากเห็นหมุนหมุนหมุน หมุนแบบจึ้งๆ สวยมาก แล้วหมุนตอน slow อีกรอบนึง
มิสแกรนด์แพร่
แก้ผ่านลา แก้ผ่านลา แก้แล้ว
มิสแกรนด์ภูเก็ต มิสแกรนด์ลพบุรี
Maybe I'm just a fool. I still belong with you.
มิสแกรนด์เลย
นางจะติดกระโปรงไหมวันเนี้ย กะอุ้ยสวยมากวันเนี้ย ติดกระโปรงอีกรอบนึงลูก
มิสแกรนด์สระบุรี
สวยว่ะ
มิสแกรนด์หนองบัวลำภู
Close to
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ 11 คนสุดท้ายของเราในชุดราตรีครับ คำถามสำหรับ 11 คนสุดท้ายจะเป็นคำถามเดียวกันนะครับ ทุกท่านจะมีเวลาตอบ 45 วินาทีหากตอบเกินเวลาครับ ไมค์ของคุณจะดับลงทันทีครับ คำถามมีอยู่ว่า หากการเลือกตั้งในครั้งนี้เหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียง2ท่าน คือ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านจำเป็นจะต้องเลือกหนึ่งในสองท่านนี้ครับท่านจะเลือกใครและเพราะอะไรครับฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ หากการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับเหลือแคนดิเดตเพียงแค่2ท่านสำหรับนายกรัฐมนตรีครับ ท่านแรกครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านที่2ท่านประวิตร วงษ์สุวรรณครับคุณจำเป็นจะต้องเลือกหนึ่งในสองท่านนี้ครับคุณจะเลือกใครและเพราะอะไรครับเชิญมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครครับ
สำหรับพิมพ์นะคะ พิมพ์จะเลือกท่านประวิตรค่ะ เพราะ ท่านอายุมากแล้ว ไม่นานเดี๋ยวก็จากไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่พิมพ์รอคอยค่ะว่า นายกที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ต้องหมดไปจากประเทศนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์ชุมพรครับ
โอ้โห อยากให้มีงองูผิดทุกข้อมากๆเลยค่ะ แต่นะคะในที่สุดต้องเลือกแล้วขอเลือกท่านประวิตรแล้วกันค่ะ เพราะว่าขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ ความรู้ความสามารถก็น้อยแถมอายุก็มากแล้ว จะไปวันไปพรุ่งอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆ มันเลยทำให้เรานะคะ ใกล้ที่จะสามารถเลือกตั้งใหม่นะคะ เพราะการเลือกตั้งใหม่ มันคือการปฏิวัติมันคือการปฏิรูป เปลี่ยนกฎหมายทั้งหมด เปลี่ยนให้หมดค่ะ อย่าไปเอาคนโง่คนไม่ดีเข้ามาปกครองประเทศ
มิสแกรนด์เชียงราย
สำหรับเอิญนะคะ จริงๆเราไม่อยากเลือกใครทั้งสองคนเลยค่ะ แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆเนี่ยขอเลือกเป็นท่านประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยรักษาตำเคยรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยดำรงตำแหน่งจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากที่จะให้โอกาสคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลยนะคะ ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ให้ได้รู้สักทีว่าควรทำงานยังไงบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์นครพนม
แม่มันใจวิวแล้วเนี่ย หมดเลยแล้ว
ค่ะสำหรับคำตอบของพี่หลิวก็คือท่านประวิตรค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบท่านประวิตรอายุไม่ได้เยอะแล้วนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดจะดำรงตำแหน่งก็คงอยู่ได้ไม่นานเช่นกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเราเหลือช้อยอยู่แค่นี้ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหรอคะถูกต้องไหมคะทุกคน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบอกเลยว่าท่านประวิตรถ้าเราเลือกท่านมาแล้ว สุดท้ายเราต้องออกมารณรงค์ออกมาใช้เสียงของเราออกมาเรียกร้องเสียงของเราว่าทำไมเหลือให้เลือกแค่สองท่าน และอยากบอกไว้ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน และอนาคตของพวกเราทุกคนไม่ได้อยู่ที่ลุงตู่ค่ะ
มิสแกรนด์นครราชสีมา
โอเค เข้าใจสุดท้ายลูก สุดท้ายเลือกแล้วทั้งสองคน
มาละมาละ
พอเห็น choice แล้วเนี่ยแทบจะอยากย้ายประเทศหนีเลยนะคะ
แต่มันยังย้ายไม่ได้ตังค์มันยังมีไม่พอก็เลยจำใจเลือก
ขอเลือกลุงประวิตรก็แล้วกัน เพราะว่าถึงแม้เขาจะร่วมกันทำให้ประเทศล่มจมมาด้วยกันเนี่ย แต่ตอนนี้ลุงตู่เขาถือตำแหน่งอยู่อะลองสลับดูเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นนิดหน่อย ถึงแม้จะเป็นไปได้ยาก ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์แพร่
แม่มาเพื่อด่า นะ ด่าอย่างเดียวไปดู ด่าเลยสนั่น
ถ้าเหลือเพียงแค่ 2 ตัวเลือกเกดก็คงจะเลือกลุงป้อมค่ะ เพราะว่าตลอด 8 ปีที่ผ่านมาลุงตู่ไม่ได้พัฒนาประเทศไทยอะไรเลย ประเทศไทยของเรายังย่ำอยู่กับที่ ดังนั้นแล้วเกดอยากจะลองให้โอกาสลุงป้อม ถึงแม้เขาจะพูดว่าไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย ให้เขาได้แสดงความสามารถแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการสมมุติ เกดอยากจะเชิญชวนทุกคนรณรงค์วันเลือกตั้ง ประเทศของเราชีวิตของเราเราจะต้องเลือกเองค่ะ
มิสแกรนด์ภูเก็ต
โอ้โห ให้เราเลือกระหว่างแมลงสาบกับแมลงวัน ยังไงดีคะ เพราะฉะนั้นเรามาเทียบเรื่องผลงานกันดีกว่านะคะ เพราะว่า8 ปีที่ผ่านมาก็คือประยุทธ์เป็นคนที่นำรัฐประหารนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องเลือกเทียจะเลือกท่านประวิตรนะคะ เพราะว่าการที่เลือกคนที่ไม่รู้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  อาจจะดีกว่าคนที่มาเอาเปรียบประชาชนนะคะ นั่นก็คือท่านประยุทธ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเทียขอเลือกท่านประวิตรแล้วทุกคนอย่าลืมนะคะ พฤษภาคมนี้เพื่อที่จะไม่มี option 2คนนี้ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะคะ เราไม่เอาทั้งสองคนนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์ลพบุรี
โอ้ย
หนักใจกันเลยทีเดียวนะคะ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอเลือกเป็นท่านประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วกันค่ะ เพราะอะไรถึงเลือกเหรอคะ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเลือกไงคะ เลือกเพื่อที่จะได้ดำรงสิทธิ์ของตัวเอง แต่ไม่ได้เลือกเพื่อที่จะให้พัฒนาประเทศ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพัฒนาไม่เคยได้เลย7 ปีที่ผ่านมาพัฒนาอะไรไม่ได้เลย และต่อไปจะพัฒนาได้อย่างไร เลือกมาเพื่อที่จะให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังมองว่า เราไม่ควรเลือก แต่ที่เลือกเพราะว่ามันเจ็บใจ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรไงคะ และอยากให้ทุกคนนะคะ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง ประเทศชาติจะเจริญ เพราะว่าอยู่ที่พวกเราเลือกเอง และอย่าลืมมาเลือกตั้งกันนะคะ
มิสแกรนด์เลย
สแน็คร้องหมอลำเลยลูก ไม่ต้องตอบคำถาม
ค่ะสำหรับตัวสแน็คเองนะคะ เลือกท่านประยุทธ์ค่ะ สงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมถึงเลือกท่านประยุทธ์ เพราะว่าการเลือกที่มีแค่2ตัวเลือกก็เหมือนการเลือกซื้อวัวซื้อควายค่ะ เพราะฉะนั้นสแน็คขอเลือกซื้อควายที่ตัวเองมีอยู่แล้ว เพราะอย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์ทำนาได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าการเลือกที่เลือกมาต้องเลือกคนมาทำงานให้ถูกงานด้วยค่ะ เพราะถ้าเลือกควายเลือกมาทำนานะคะ แต่ถ้าเลือกมาแล้วไม่ได้เลือกมาบริหารประเทศค่ะ
มิสแกรนด์สระบุรี
เวเนต้าลูกใจเย็น
Well, both of them kind of stupid. And ถ้าต้องเลือกจริงๆนะ ขอเลือกคุณประวิตรแล้วกันนะคะ เพราะว่าแก่ใกล้ตายแล้วนะคะ แล้วก็
สระบุรีเจอแน่ ไม่ ได้งบแน่ประเทศ
for the next month's election, I want you guys to use your voices, stand for yourself, think of the future.
จังหวัดนี้
เพราะว่าเดือนหน้านี้เรามีการเลือกตั้งใหม่ อยากให้คิดถึงอนาคตมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ bring back our democracy นะคะ แล้วก็อย่าเลือกสองคนนี้เลยค่ะ ถ้ามี choice อื่นนะคะ ขอร้อง เพราะว่าประเทศล่มจมมา 8 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเหลือสอง choice จริงๆก็ขอให้เลือกประวิตรแล้วกันเพราะแก่ใกล้ตายแล้วค่ะ
และมิสแกรนด์หนองบัวลำภู
โอเคค่ะ ถ้าจะให้เลือกเอลซ่าเลือกคุณประวิตรค่ะ บอกตรงๆว่าใจเอลซ่าเนี่ยคิดไม่ซื่อเลย แต่เพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยอยู่มาเกือบ 9 ปีแล้วคนจนแทบตายนะคะ แล้วก็คุณประวิตรเนี่ยต่อให้มาพัฒนาประเทศอะแล้วถ้าพัฒนาได้ไม่ดีอะเดี๋ยวเขาก็ตายค่ะ ถ้าทุกคนฟังเอลซ่าให้ดีๆนะ ถ้าใครมีแนวร่วม ไข่เน่าหรือว่าขี้นะคะ อยากจะไปประท้วงทั้งสองพรรคนี้เอลซ่าไปด้วยค่ะ
ไปไม่ได้ลูกเซ็นสัญญาแล้ว
และนี่คือคำตอบของ 11 คนสุดท้ายของ Miss Grand Thailand 2023